สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับวันนี้ก็ ไปภารกิจมาก็ มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะฮะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสจากพี่วินัยครับผู้การวินัยเสวกวิฮะก็ชวนผมไปประชุมสัมมนา ที่สถาบันสร้างชาตินะครับ สถาบันสร้างชาตินะของศาสตราจารย์ดรเกียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ฮะ ดรแดงฮะที่เขาเรียกว่าดรแดงดรแดงฮะ ก็ได้ความรู้มากมายฮะพอดีพี่วินัยผู้การเขาจะ ตั้งกลุ่ม เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวกับว่ามาศึกษา ปัญหาของประเทศไทยเราเนี่ยนะ ปัญหานู่นนี่นั่น ทั้งการเมืองการปกครองแล้วก็ เศรษฐกิจสังคมนะฮะ เกี่ยวกับ การอยู่การกินอะไรของประชาชนในประเทศเราเนี่ยเราก็จะตั้งกลุ่มขึ้นมานะฮะ กลุ่มศึกษา เดี๋ยวถ้ามันเป็นรูปธรรมแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังทีหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นเครือข่ายของเรานะของกลุ่มประชาชนทุกหมู่เหล่านะฮะ จะเครือข่ายทั่วประเทศนะมี สมัชชานู่นนี่นั่น เป็นเครือข่ายทั้งภาคเกษตรกรภาค อุตสาหกรรมภาคขนส่งนะฮะนู่นนี่นั่นก็มีเครือข่ายเยอะฮะวันนี้ก็โอ้ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะหมดนะวันนี้ ที่ดังๆที่เพื่อนๆรู้จักก็มีท่านผู้การวินัยเวกวินะฮะแล้วก็ มีพันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์นะฮะ พี่หมอกมลพันธ์ที่เรารู้ดีนะท่านก็เป็นNGO นะฮะแล้วก็เป็น นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ว่า ช่วยประชาชนทุกมิติฮะพี่หมอนะแล้วก็เจอท่านดร.วุฒิพงษ์เพียบจิรวัฒน์ฮะ ท่านนี้ก็เป็น โอ้โหกูรูทางด้านการเมืองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพมากแล้วก็ ดร.แดงพี่เกียงศักดิ์เนี่ยก็โอ้โหสุดยอด สุดยอดแล้วครับคนนี้ไปดูประวัติแล้วกันครับศาสตราจารย์ดร.เกียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ฮะคนนี้ก็สุดยอด กระบี่มือหนึ่งของประเทศไทยฮะท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็มาพูดมาจา ผมก็ทำข่าวได้หลายข่าวอยู่แล้วมาฝากเพื่อนกันอะไรกันนะก็ได้หนังสือเล่มหนึ่งฮะเนี่ย ครับ หนังสือ ล้างบ้านล้างเมืองยกเครื่องประเทศไทยนะเนี่ย ของพี่ดร.วุฒิพงษ์เพียบจิรวัฒน์นะฮะท่านก็ให้เกียรติ ให้ผมนะ มอบให้มโนกเล่มหนึ่งนะก็จะเอามาอ่านเพื่อศึกษานะฮะล้างบ้านล้างเมืองยกเครื่องประเทศไทยนะก็เป็นหนังสือที่ดีฮะ ปัญหาของประเทศชาตินะเพื่อนที่ประสบทุกวันนี้นะ มันไม่สามารถจะแก้ไขได้ ด้วยการล้มขั้วอำนาจหนึ่ง หรือเอาอีกขั้วอำนาจหนึ่งมาเสวยอำนาจแทนนะ แต่มันจำเป็นต้อง ล้างบ้านล้างเมืองล้างทั้งระบบนะ เหมือนบ้านเราเนี่ยปลวกมันกินนะเพื่อนปลวกมันกินนะเราจะไปรื้อหน้าต่าง รื้อตรงนี้มันก็ขึ้นตรงนี้รื้อตรงนี้มันก็ขึ้นตรงนี้ รื้อมันรื้อไม่ได้เพื่อนมันต้องทุบทิ้งเลยทุบบ้านทิ้งหมดเลยฮะเพื่อน แล้วก็สร้างใหม่ เขาเรียกว่า ล้างบ้าน ล้างเมืองเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องปลวกกินบ้านนะ เราไม่สามารถซ่อมแซมได้เพื่อนมันต้องทุบบ้านทิ้ง แล้วก็สร้างบ้านใหม่ขึ้นมานะอันนี้เหมือนกันนะหนังสือเล่มนี้นะเนี่ย ล้างบ้านล้างเมืองยก เครื่องประเทศไทยนะ ดร.วุฒิพงศ์ท่านก็เขียนขึ้นมานะเขียนขึ้นมาได้ดีมากนะเดี๋ยวผมจะอ่านคืนนี้จะอ่านผมเป็นหนอนหนังสือเพื่อน มันล้างทั้งระบบเพื่อนและปฏิรูปในทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะด้วยยุทธศาสตร์สร้างชาตินะ ยุทธศาสตร์สร้างชาตินี่ไม่ใช่ยุทธศาสตร์สร้างชาติ20 ปีเหมือนท่านองคมนตรีประยุทธ์นะฮะที่ว่ายุทธศาสตร์20 ปีไม่ใช่นะไม่ใช่ ยุทธศาสตร์สร้างชาติหมายว่าเราจะ มามุ่งมั่นสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคประชาชนนะภาคประชาชนคุณกับผมเนี่ยคุณกับผมเนี่ยภาคประชาชนเนี่ย เราต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้นะ ถึง คุณเอาโจรมาเป็นรัฐมนตรีเอามาเฟียเอาอะไรมาเป็นรัฐมนตรี มันก็ไม่สามารถจะปล้นชาติได้นะ เพราะว่ามันมีประชาชนเป็นเกาะ เป็นกำแพงอยู่นะฮะ ก็นี่แหละครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะอ่านนะล้างบ้านล้างเมืองยกเครื่องประเทศไทยนะ ก็ ท่านดร.พุทธิพงศ์ท่านก็มอบให้ผมเล่มหนึ่งฮะก็เป็นอาหารสมองฮะ หนังสือก็เล่าให้ฟังเพื่อน วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะแล้วก็บุคลากร วันนี้โอ้โห มีแต่ เด็ดๆทั้งนั้นนะฮะไม่เอ่ยชื่อ ถ้าเอ่ยชื่อมาแล้วจะตาแหกครับมีแต่คนที่ว่าหัวกะทิของประเทศไทยเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ท่านผู้การวินัยท่านร่าง โครงสร้างของกลุ่ม ก้อนนี้เสร็จอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ว่า รักประเทศไทยช่วยเหลือคือกลุ่มศึกษาปัญหาประเทศไทยประมาณนี้ฮะเพื่อนตอนนี้ก็มีกลุ่มไลน์กันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะถ้าเป็นรูปธรรมเพื่อก็มีประชุมครั้งที่2ไงเดี๋ยวผมจะเก็บข่าวมาฝากเพื่อนแล้วกันฮะ ทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อน ที่ฟังมาเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ใดทั้งสิ้น ไม่มีนายทุนสนับสนุนไม่มีกลุ่มทุน ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีแรงสิ้นทุกคนมาเนี่ยเสียค่ารถมาเองมาเจอกันเนี่ยมาด้วยใจที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ คือทุกท่านนี่มาเนี่ยออกค่ารถมาเองมาเจอกันนะที่วันนี้มาเจอกัน ก็มีท่าน รอง สภาทนายความก็มานะท่าน ผมยังไม่เอ่ยชื่อท่าน มีแต่คนดังๆมาวันนี้ คนดังมากมาวันนี้ ผมก็ได้รับโอกาสได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องขอบคุณพี่วินัยครับผู้การวินัยที่ชวนผมมา ท่านก็ไม่เคยพลาดหรอกชวนผมทุกงานเนี่ย ผมก็สทรเหมือนกัน เสือกทุกเรื่องไปทุกงานเหมือนกันเพราะว่าผมทำข่าวกับท่านวินัยผู้การมา20 กว่าปีแล้วเพื่อน ไปหลุมน้ำมันทั่วประเทศนะไปกันมาหมดละกับพี่วินัยนะผู้การนะ นาสนุนแกงกระอะไรอ่ะแกง สังกระจาย แหล่งสิริกิติ์ ภูห้อมไปมาทั่วประเทศฮะหลุมน้ำมันเมืองไทยผมรู้หมดแล้วไปมาหมด ก็อย่างที่บอกฮะ เรื่องมันเยอะครับประเทศกูมีครับ โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับ มโนกนักเล่าข่าวเดี๋ยวรอตามข่าวฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเป็นรูปธรรมเดี๋ยวผมจะเก็บมาฝากฮะเดี๋ยวจะตัดคลิปให้ดูนะที่ไปทำข่าววันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับ บุญรักษาครับเพื่อน